ท่านผู้ชมฮะ ตอนนี้ผมกำลังอยู่ใน map ผีที่น่ากลัวที่สุดในแพลตฟอร์มนี้ อย่าง Brookhaven ปกตินี่เป็น map ที่คนปากแซบ online dating และคุยกันเยอะมากที่สุด แต่ท่านผู้ชมดูนี่สิ มันไม่มีอะไรเลย ไม่มีใครเลย ล่าสุดนี้เมื่อ ยี่สิบสอง ชั่วโมงที่แล้วเนี่ย Roblox เขาได้เพิ่มนโยบายใหม่มานะฮะ ที่ชื่อว่าแชทตามกลุ่มอายุ เพื่อปกป้องเด็กจากคนไม่ดีในสังคม หมายความก็คือตอนนี้ถ้าเกิดคุณไม่เคยยืนยันอายุเนี่ย คุณจะพิมพ์แชทไม่ได้เลย วิธีที่จะกลับมาพิมพ์ได้เนี่ย คือคุณต้องกดตั้งค่า Account Info และกดยืนยันอายุด้วยการสแกนใบหน้า ผ่านบริษัทสุดน่าเชื่อถืออย่าง Persona
Ooh, looking cool,
การสแกนใบหน้าเนี่ยจะใช้ เอ ไอ ในการตรวจสอบ ซึ่งมีความแม่นยำสูงมากๆนะฮะ คุณสามารถดูได้จากรูปโปรโมทรูปนี้เลยนะ จะสังเกตได้ว่าเจ๊คนนี้เนี่ยมีอายุเพียงแค่ สิบสามถึงสิบห้า ปีเท่านั้น What the hell ไหนๆผมลองบ้าง อ่ะหันซ้ายเล็กน้อย หันขวา โอ้ ผมรอดแฮะ แต่เพื่อนผมไม่รอดนะ ซึ่งถ้าเกิดไม่รอดคุณสามารถเลือก option เป็นสแกนบัตรประชาชนได้เพื่อความแม่นมากขึ้น ซึ่งมันก็จะแปลกๆหน่อยนะ แต่หลังจากการยืนยันอายุเสร็จเนี่ย มันยังไม่จบนะ คุณจะไม่สามารถพิมพ์แชทแบบเวอร์ชันเก่าได้ เพราะว่าระบบแชทตามกลุ่มของ Roblox เนี่ยจะแบ่งคนเป็นตามอายุ แบบภาพนี้นะฮะ อย่างเช่นคนที่อายุต่ำกว่า เก้า ขวบ จะไม่สามารถคุยกับคนที่แก่กว่าอายุ สิบสาม ได้ สิบสามถึงสิบห้า จะคุยได้ตั้งแต่ เก้า ขวบถึง สิบเจ็ด ขวบ สิบแปดถึงยี่สิบ จะไม่สามารถคุยกับคนที่ต่ำกว่า สิบหก ได้ ยี่สิบเอ็ด ขึ้นไปเนี่ย จะไม่สามารถคุยกับคนที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ได้ แค่อ่านก็เหนื่อยแล้ว และนี่คือสาเหตุว่าทำไมแชทเมื่อกี้มันล้างเหลือเกิน แต่แต่ความบันเทิงยังไม่จบนะฮะ นอกจากกลุ่มอายุแปลกๆของ Roblox แล้วเนี่ยเขายังมี Trusted Connection Connection ที่น่าเชื่อถือ อธิบายง่ายๆ คือถ้าเกิดคนที่ยืนยันแล้วว่าอายุ สิบแปด มาเจอกับคนที่ยืนยันแล้วว่าอายุ สิบแปด เหมือนกันเขาจะปลดล็อกฟีเจอร์เพิ่มเติมอย่าง กดสร้างระบบปาร์ตี้คุยกันได้ แบบใช้ voice chat โดยที่ไม่มีระบบกันคำหยาบเลย
เชส มาดิเฮียมา มา มา มาคุยกับกูไอ้สัตว์เออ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 เชดแค่
แชทแค่
เฮ้ย
เคย
fuck
fuck
shit
shit
เออ
ฟังดูแล้วก็ฮึม แล้วถ้าเกิดเด็กมันปลอมอายุล่ะ แล้วมันจะคุยคำหยาบได้เลยเหรอ ถูกต้องฮะท่านผู้ชม แต่ระบบสุดงดงามอย่าง Trusted Connection ยังไม่จบแค่นั้นนะฮะ คือคนที่ยืนยันแล้วว่าอายุ สิบสาม ถึง สิบเจ็ด เนี่ย ก็สามารถใช้ได้ แต่จะ add กันตรงๆไม่ได้นะฮะ คุณจะต้องสแกนผ่าน คิว อาร์ Code Roblox เคลมว่าวิธีแบบนี้เนี่ยจะทำให้เด็กถ้าเกิดจะ add กันจริงๆ แล้วคุย voice chat คุยกันแบบไม่มีฟิลเตอร์กันคำหยาบเนี่ย ก็จะต้องอยู่บ้านเดียวกัน อยู่ใกล้ๆกัน ถึงจะสแกน คิว อาร์ Code อะไรพวกนี้ได้ ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจนะฮะว่า มันจะใช่เหรอ ในเมื่อเราก็สามารถแคป คิว อาร์ code เนี้ยไปโพสต์ตรงไหนของโลกก็ได้ อีกอย่างคือพี่จะให้เด็กมี option คุยคำหยาบกันทำไม ในกระทู้ของ Roblox ที่คุยกันเรื่องนี้นะฮะ ก็มี developer หลายคนออกมาบอกว่า แล้ว map แนว roleplay ล่ะมันจะไปรอดได้ยังไง แล้วถ้าเกิดสมมติว่าคนที่มันจ้องจะเอาเด็กเนี่ย มันปลอมตัวเป็นเด็กซะเอง มันจะป้องกันได้ยังไงในเมื่อคนสร้างเนี่ยก็ดูแชทเด็กไม่ได้เพราะคนสร้างโตเกินไปแล้ว แล้วถ้าเกิดเด็กมันปลอมอายุล่ะ แล้วถ้าเกิดมัน blah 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 คือแบบ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ไม่มีใครเห็นด้วย Roblox พยายามตอบนะฮะว่า เอ่อ ตอนนี้เรากำลังคิดเกี่ยวกับเรื่องนโยบายใหม่อยู่อะที่จะทำให้เรามีอิสระการแชทมากขึ้นในขณะที่เด็กๆก็ยังปลอดภัยอยู่เหมือนเดิม เดี๋ยวเราจะบอกความคืบหน้าเร็วๆนี้คำนี้แปลได้สองอย่างนะฮะ ระหว่างการที่ Roblox กำลังคิดอยู่จริงๆ หรือ Roblox กำลังจะบอกเราว่า ฉันไม่รู้ บอกเลยว่าอ่านเรื่องแบบนี้เนี่ย มันทำให้ผมนึกถึงคลิปนี้
They have like little restaurants, and I would be like, oh, let's go on a Roblox date. I don't know, I felt good, and we've been together about seven months, so it's going strong.
กับภาพอันนี้ โอ้ มันเริ่ม make sense อ๋อ แล้วสุดท้ายเนี่ย อาจจะมีบางคนบอกนะฮะว่า เฮ้ย แล้วถ้าเกิดไม่ให้ Roblox เขาทำแบบนี้เนี่ย จะให้เขาปกป้องเด็กได้ยังไง ท่านผู้ชมฮะ ปัจจุบัน Roblox Support ที่มันเป็นฝ่ายบริการลูกค้าเนี่ย ที่คอยแบนคนแบนนู่นแบนนี่ มันใช้บอท มันไม่ใช่คนจริงๆด้วยซ้ำ เปอร์เซ็นต์คนจริงๆเนี่ย น้อยมากๆ ถ้าเกิดคุณลองถามคำถามที่basic มากๆกับ Customer Support มันนะแบบว่าทำไม Roblox ถึงผูกกับ Facebook ไม่ได้ มันจะไม่ตอบคำถามคุณนะ มันจะตอบมั่วเลย เพราะมันเป็น เอ ไอ มันทำอะไรไม่ค่อยได้ คือแค่พี่เอาคนมา ปัญหาเปตัวปัญหาปกป้องเด็กพวกนี้การันตีนะฮะ ดีกว่าไอ้ระบบนี้แน่ๆ